ช็อกกันสิครับ ประเทศไทยรวมถึงคนไทยทำไปทำมาฝากเงินอีท่าไหนไม่รู้ กลายเป็นเงินฝากติดลบครั้งแรกในรอบ สิบ ปีเกิดขึ้นแล้วนะฮะ
ร่วมคุยกับบัญชาโดย บางจาก รังสรรค์โลกยั่งยืนด้วยนวัตกรรมสีเขียว เอส ซี บี เอ็กซ์ กลุ่มบริษัทเทคโนโลยีทางการเงินชั้นนำระดับภูมิภาค
ช็อกกันสิครับ ประเทศไทยรวมถึงคนไทยทำไปทำมาฝากเงินอีท่าไหนไม่รู้ กลายเป็นเงินฝากติดลบครั้งแรกในรอบ สิบ ปีเกิดขึ้นแล้วนะฮะ คุณทรงพลชีวปัญญาโรจน์ผู้อำนวยการสถาบันคุ้มครองเงินฝากหรือว่าสคฟนะครับ บางคนอาจจะนึกไม่ถึงนะว่าเมืองไทยมีด้วยเหรอครับ สถาบันองค์กรนี้ที่เรียกกันว่าคุ้มครองเงินฝาก มีนะฮะไม่ใช่ไม่มีนะครับ ปกติแล้วประเทศที่ในต่างประเทศเขาพัฒนาเกี่ยวกับเรื่องของระบบทางการเงินที่ดูแลคุ้มครองเงินฝากของประชาชนเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ย องค์กรหรือสถาบันที่มันจะเกิดขึ้นตอนที่วิกฤตเศรษฐกิจล่มสลายนะครับทุกประเทศก็มี ทีนี้องค์กรนี้เรียกว่าสถาบันคุ้มครองเงินฝากเนี่ยหลักๆเนี่ยนะฮะเขาก็มีหน้าที่อะไรทราบไหมฮะกรณีที่เกิดสถาบันการเงินนะเช่นธนาคารพาณิชย์หรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยล่มสลายล้มละลายเนี่ยนะครับ องค์กรเนี่ยมีหน้าที่ในการที่จะจ่ายคุ้มครองเงินฝาก ส่วนในรายละเอียดไปดูกันเอาเอง หลักๆมีแค่นี้เท่านั้นเองนะครับทีนี้มันเป็นประเด็นขึ้นมาก็เพราะว่าคุณทรงพลชีวปัญญาโรจน์ผู้อำนวยการของสถาบันคุ้มครองเงินฝากเนี่ยนะครับเปิดสถิติเมื่อวานก็ช็อกแล้วสิครับเพราะว่าสถิติที่เขาเก็บมาตลอดเนี่ยนะฮะ ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ถึงสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เขาพบอย่างนี้ครับคือในช่วงประมาณสักสี่ปีเนี่ยนะฮะคนที่มีเงินฝากและไปฝากในธนาคารไม่เกิน ห้าหมื่น บาทคือเขาจะแบ่งเป็นช่วงนะฮะไม่เกิน ห้าหมื่น ห้าหมื่น ถึงหนึ่งล้านแล้วก็หนึ่งล้านขึ้นไปต่างๆก็จะมีสถิติแต่ละกลุ่มแต่ในกลุ่มของคนที่มีเงินฝากไม่เกิน ห้าหมื่น บาทเนี่ยนะครับคือมีจำนวนของคนที่ไปฝากเงินไม่เกิน ห้าหมื่น บาทเนี่ยก็เพิ่มขึ้นต่อเนื่องทุกปีนะฮะโดยเฉพาะในสิงหาคมปี หกหก ปีนี้แหละนะฮะสิงหาคมที่ผ่านมาเนี่ยนะครับปรากฏว่ามีจำนวนคนที่ฝากเงินไม่เกิน ห้าหมื่น บาทเนี่ยโตขึ้นถึง สี่จุดสี่ห้าเปอร์เซ็นต์ นะสัญญาณมันน่าจะดูดีนะนะครับแต่ปรากฏว่าจำนวนเงินฝากนะฮะจำนวนเงินฝากเนี่ยเริ่มชะลอตัวลงตั้งแต่ปี หกห้า ลบ ศูนย์จุดหกสามเปอร์เซ็นต์ หกห้า นะฮะลบ ศูนย์จุดหกสามเปอร์เซ็นต์ พอมาถึงสิงหาคม หกหก ลบ สามจุดหกหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นั่นก็หมายความว่าตอนนี้นะฮะเงินเฟ้อ เออโทษนะฮะเงินฝากของคนไทยนี่นะครับติดลบครั้งแรกในรอบ สิบ ปีครับ น่างงเหมือนกันนะมันเกิดอะไรขึ้นนะผมถึงได้ถามท่านผู้ชมไปเมื่อสักครู่ไงว่า ข่าวที่บอกว่าตอนนี้เงินฝากของคนไทยติดลบครั้งแรกในรอบ สิบ ปีเนี่ยตกลงมันมาจากสาเหตุอะไรนะจริงๆก็มีสาเหตุแต่ผมให้แค่สองข้อเป็นเพราะว่าค่าใช้จ่ายพุ่งหรือหนี้สินพุ่งนึกออกไหมครับถ้าท่านผู้ชมคิดว่าเงินฝากคนไทยลดลงครั้งแรกในรอบ สิบ ปีเพราะค่าใช้จ่ายพุ่งพิมพ์ค่าใช้จ่าย ถ้าคิดว่าหนี้สินพุ่งพิมพ์คำว่าหนี้สินแค่นั้นก็พอนะครับทีนี้คนที่มีเงินฝากตั้งแต่ ห้าหมื่น และไม่เกินหนึ่งล้านคือฝากตั้งแต่ ห้าหมื่น ขึ้นไปเลยแต่ไม่เคยฝากเกินหนึ่งล้านบาทเนี่ยนะครับลดลงทั้งจำนวนเงินลดลงทั้งจำนวนของปริมาณคนที่ไปฝากอันนี้น่าสนใจนะครับนะฮะว่าเอ๊ะทำไมอ่ะคนก็ไปฝากน้อยด้วยและแถมจำนวนที่ฝากก็น้อยลงด้วยในช่วงระหว่างตั้งแต่ ห้าหมื่น ถึงหนึ่งล้านบาทนะครับดูจากไปจากมาก็ปรากฏว่าจำนวนที่ลดลงทั้งจำนวนคนฝากแล้วก็จำนวนวงเงินที่ฝากเนี่ยนะฮะเกิดขึ้นในช่วงห้าปีเหมือนกันซึ่งผู้อำนวยการสถาบันคุ้มครองเงินฝากก็บอกว่าก็มาจากค่าครองชีพที่สูงขึ้นนะครับก็เลยไปกระทบกับคนเนี่ยจำเป็นต้องไปถอนเงินนะฮะบางคนบอกว่าเนี่ยบุญเก่านะฮะเอาไปถอนบุญเก่าเนี่ยนะฮะออกมาใช้จ่ายนะครับก็เลยทำให้เป็นไงฮะสถานะทางการเงินไม่ว่าจะเป็นส่วนตัวหรือครอบครัวนะครับดูจะเปราะบางดูจะอ่อนไหวและดูจะไม่แข็งแรงเขาเรียกว่าการเงินไม่แข็งแรงนะครับทีนี้พอเกิดสถานการณ์อย่างนี้เนี่ยนะครับถามว่าแล้วคนรวยล่ะกระทบไหมมีสัญญาณพฤติกรรมอย่างนี้ไหมผอ.สถาบันคุ้มคุ้มครองเงินฝากเนี่ยครับบอกเลยครับว่าขนาดผู้ฝากรายใหญ่เขาก็ไม่ได้บอกแล้วครับว่ามีสินทรัพย์หรืออะไรมากแต่แต่น่าจะเกินหนึ่งล้านขึ้นไปเนี่ยนะฮะผู้ฝากรายใหญ่เริ่มมีตัวเลขเงินฝากลดลงในปีนี้คือ สองพันยี่สิบสาม หรือ สองพันห้าร้อยหกสิบหก เอานี่ก็แสดงว่าสะเทือนไปถึงระดับขาใหญ่เหมือนกันนะฮะว่ามีจำนวนในการฝากเงินลดลงเช่นเดียวกันนะครับแต่ถามว่ากลุ่มคนที่มีสตุ้งสตังค์และฝากไว้เนี่ยเขาลดของการฝากเงินออกมาเพราะอะไรมันคงมีสาเหตุซึ่งอาจจะไม่เหมือนกับกลุ่มคนที่ฝากตั้งแต่ ห้าหมื่น ถึงหนึ่งล้านนะครับสำหรับกลุ่มคนร่ำรวยหรือกลุ่มคนมีฐานะนี่ไปฝากเงินลดลงเนี่ยเขาบอกว่าเศรษฐกิจโลกมันชะลอตัว มันก็เป็นไปได้นะครับแนวคิดเนี่ยนะครับของการที่บอกว่าจะเอาให้เงินเนี่ยทำงานให้กับเราเนี่ยเขาจะต้องจ้องมองหาว่าผลตอบแทนที่ไหนสูงผลตอบแทนที่ไหนต่ำและตัดสินใจโยกเงินกันออกมานะฮะอันนี้เป็นหลักคิดเพราะฉะนั้นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้คนฝากรายใหญ่ถอนเงินออกมานี่นะครับอาจจะไม่ได้เกี่ยวข้องกับเรื่องสภาพคล่องของเขาไม่ดีหรืออะไรก็แล้วแต่อาจอาจจะเกี่ยวข้องกับเรื่องอะไรฮะ หาผลตอบแทนที่ดีที่สุดในช่วงภาวะของเศรษฐกิจโลกเกิดการชะลอตัวเราได้เห็นอัตราดอกเบี้ยที่แตกต่างในทั่วทุกมุมโลกจนกระทั่งมันสูงและมันก็เป็นต้นทุนทางการเงินของทุกประเทศที่ตอนนี้กำลังเผชิญปัญหาเพราะฉะนั้นคนที่เขาร่ำรวยหรือมีที่ปรึกษาดีๆเขาจะมองจังหวะในการลงทุนแบบนี้แน่นอนแล้วครับส่วนคนที่ไม่ได้มีเงินเยอะบุญไม่ได้เก็บมานานเนี่ยนะฮะไอ้เขาจะถอนออกมาเพื่อไปลงทุนนี่ยังยากลำบากเลยเพราะว่าถอนออกมาเพื่อไปใช้หนี้หรือว่าค่าใช้จ่ายมันแพงอันนี้มันเหตุและผลมันต่างกันนะครับทีนี้เหตุผลต่อไปของขาใหญ่นี่ก็เพราะว่าเศรษฐกิจโลกชะลอตัวนะครับมาจากเรื่องภาวะสงครามมาจากเรื่องราคาพลังงานก็สูงนะฮะและที่สำคัญก็คือเนี่ยนะครับมันไปกระทบกับวิธีในการลงทุนของเขาที่เขาคิดเขาอ่านกันเอาไว้โอ้นี่แสดงว่าการที่เงินฝากคนไทยลดลงครั้งแรกในรอบสิบปีนี่นะครับกระทบทุกกลุ่มเหมือนกันคือมันเกิดขึ้นกับทุกกลุ่มถูกไหมฮะทีนี้รายงานข้อมูลสถิติเงินฝากนะฮะที่ได้รับการคุ้มครองมันมีเงินฝากที่ไม่ได้รับการคุ้มครองก็มีนะฮะแต่ที่รับการคุ้มครองนี่ก็คือขึ้นอยู่กับว่าสถาบันการเงินนั้นเป็นสมาชิกกับสถาบันคุ้มครองเงินฝากหรือไม่แต่ส่วนใหญ่นี้เป็นกันหมดเนี่ยนะครับ เงินฝากที่รับการคุ้มครองข้อมูลสิ้นสุดสิงหาคมปีหกหกก็ปีนี้เนี่ยนะฮะเงินฝากที่รับความคุ้มครองมีทั้งหมด สิบ ห้าจุดเก้าหก ล้านล้านบาทอ่ะกลมๆแล้วกันสิบหกล้านล้านบาท ลดหรือเพิ่มให้ทาย ลดครับ ลดนะฮะสิงหาคมหกหกเงินฝากทั้งระบบที่รับการคุ้มครองสิบหกล้านล้านบาทเนี่ยลดลงจากปีหกห้าเนี่ย สองแสนหนึ่งหมื่นสองพัน กว่าล้านบาทหายไปประมาณ หนึ่งจุดสามสองเปอร์เซ็นต์ แสดงว่าเงินฝากทั้งระบบเนี่ยถูกโยกออกจากระบบ นึกออกไหมทีนี้พอถูกโยกออกจากระบบก็ต้องดูว่าภาพรวมทำไมถึงมีการโยกมันออกจากระบบเยอะขนาดนั้นเนี่ยนะครับประมาณ สองแสน กว่าล้านก็เพราะว่าปัญหาเศรษฐกิจครับ ปัญหาเศรษฐกิจงานนี้คือโลกแล้วก็ของไทยด้วยนะฮะสองค่าครองชีพแพงนะช่วงที่ผ่านมาในช่วงโควิดจนถึงปัจจุบันเราเคยมีเงินเฟ้อสูงสุดเท่าไหร่จำได้ไหมฮะกลับไปดูนะครับตอนนี้แม้ว่ามันจะอ่อนตัวลงก็ตามแต่ยังไม่เข้าเป้าของแบงก์ชาติที่ สองเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่าเงินเฟ้อยังสูงนะครับต่อมาครับเรื่องของเรียกว่าเครื่องมือทางการเงินในการลงทุนเนี่ยนะฮะมันมีทางเลือกให้นักลงทุนเนี่ยไปหาผลตอบแทนมากยิ่งขึ้น มีคนเคยเอาเงินที่ตัวเองฝากไปลงทุนอะไรคริปโตเคอเรนซีเสร็จแล้วเป็นยังไงล่มสลายกันเป็นแถวๆนะฮะอันนี้ก็เป็นอีกช่องทางนึงที่พูดถึงเรื่องเครื่องมือทางการเงินสมัยใหม่ที่เกิดขึ้นในช่วงประมาณ สี่ห้า ปีที่รับความนิยมแต่พวกนี้จริงๆมันเกิดมานานแล้วนะฮะประมาณสิบกว่าปีด้วยกันเนี่ยนะครับและนอกจากนี้นะครับถามว่าแล้วท่าทางจะหดตัวต่อไหมนะครับผู้อำนวยการของสถาบันคุ้มครองเงินฝากเนี่ยบอกว่าปีนี้เงินฝากในระบบที่รับการคุ้มครองก็น่าจะลดลงไปอีก ถ้าลดลงไปอีกเนี่ยนะครับก็แสดงว่ามีสิ่งที่น่ากังวลเกิดขึ้นก็คือว่าเศรษฐกิจไม่ฟื้นตัว ค่าครองชีพยังสูงอยู่ ปัจจัยกดดันเกี่ยวกับเรื่องของการใช้จ่ายมีสูงในขณะเดียวกันเนี่ยช่องทางในการลงทุนจะหาผลตอบแทนสูงเนี่ยนะครับมันอาจจะมีเครื่องไม้เครื่องมืออะไรเกิดขึ้นเพื่อทำให้เกิดช่องทางไปหาผลตอบแทนต่ออันนี้คือเราเอาเงินในระบบนะฮะไม่เอาเงินออกนอกระบบหมายถึงว่าผมไม่ได้พูดถึงเรื่องของเงินนอกระบบประเภทเงินเทาเงินดำเงินอะไรก็แล้วแต่เพราะมันไม่มีสถิติอันนี้ถือว่าเป็นเงินที่อยู่ในระบบอย่างเป็นทางการนะครับดังนั้นแล้วเนี่ยนะครับสิ่งที่ตอนนี้เนี่ยนะครับเขาบอกว่าเท่าที่ตามสถิติเงินฝากนะและปัจจัยที่มีผลกระทบให้คนเนี่ยฝากเงินเพิ่มขึ้นหรือฝากเงินน้อยลงหรือถอนเข้าถอนออกความถี่บ่อยๆนี่นะครับมันขึ้นอยู่กับสามสภาพเลยหนึ่งเศรษฐกิจดีไม่ดีสองสภาพสังคมดีหรือไม่ดีสามสภาพแวดล้อมหรือสิ่งแวดล้อมเนี่ยดีหรือไม่ดีนะฮะตอนนี้มันกลายเป็นเรื่องที่น่ากังวลเหมือนกันนะครับถ้าหากว่าสถิติตัวนี้เกิดขึ้นคือคนห่วงขนาดนี้ผมถามท่านผู้ชมนะครับว่าตกลงแล้วท่านผู้ชมเนี่ยผมให้แค่สองตัวเลือกเท่านั้นว่าระหว่างค่าใช้จ่ายพุ่งกับหนี้สินพุ่งเนี่ย อะไรคือสาเหตุที่ทำให้คนไทยนี่นะครับ มีเงินฝากติดลบครั้งแรกในรอบสิบปีผ่านมาส่งเลยครับเดี๋ยวดูนะฮะแต่ละคนนี้คิดยังไงกันนะครับ